สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เบียร์ก็มาถึงบ้านพี่นัทแล้ว
อืม
ก็เอาน้ำ
เอาน้ำอะไรมา
น้ำทิพย์
น้ำทิพย์แล้วเลอะเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งเจออะไรมา
น้ำทิพย์ เจองู
เจองู
ใช่เจองูตัวใหญ่กำลังข้ามทาง
ตัวใหญ่ไหม โอ้ยเขาบอกว่าเจองูจะได้เนื้อคู่นะ จะมีเมียอีกคนบ่
โอ้ยดีนะเนี่ย
มันจะดีนะเนี่ย
เจองู
ฮะ
มาที่นี่นะเห็นงูมันมันมันลอยมาได้มาหอดครึ่งทางแล้ว
เออ
ก็เลยก็เลยก็เลยขี่ขี่รถกลับไป
เออ
มันก็เลยกลับไปเดิมแม่มันไม่ข้ามทางเลย
เหรอ มันกลัวพญาเจ้า
เออ
โอ้ย
มันมันมันก็กลัวมันมันกลัวคน
ฮะ จะมีน้องบ่แม่นบ่ดีเด
งูงูตัวตัวเดียว มันเลยเอาคิดเลยขามทาง
เออ
อืม
เดี๋ยวแล้วจะเอาคันเนี้ยมาเนี่ย ค่อยว่าค่อยจะไปซื้อของค่อยไปไม่ได้แล้ว
เนี่ยไอ้บอกเบียร์
บอเป็นหยัง
ไม่รถเอาไปเช็คเพราะว่าจะเดินทางไกล
โอเค มาวันเดียวก็มาเอฟซี
เลยเอาเลย อุ
ป้าด
ย น้ำทิพย์
น้ำทิพย์เฮ้ยรถอย่างนี้มันก็ทุกน้ำได้ดีเนี่ยเนี่ย
ไม่ ไม่ อันนี้อ่ะไม่ใช่น้ำทิพย์อันนี้อ่ะน้ำทิพย์
เออ
น้ำทิพย์นี่
อันนี้น้ำ P S F โอเค อ่ะ มา
อันนี้คือน้ำทิพย์อันนี้ไปกรอกเอาเลยนะเนี่ย
น้ำทิพย์ มาจากวัดไหน
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมนี่เบิ้งอันนี้คือน้ำทิพย์
มาดีเดย์ลองชิม
น้ำแร่น้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่ จากวัดอะไรอ่ะ
แม่มันมันผุดมาจากบาดาลไหม
เออ
นี่จากบาดาลลองชิมเบิ้งรสชาติเป็นยังไง
มา อ่ะ
ได้ยกบ้างเลย
อ่ะดีเดย์ไข่กระทะก็กินแล้ว ลองชิมเบิ่งดูอีกฮะอ่ะ เอายกด้วยโนดเดี๋ยวมันจะหลังหักซะก่อนเร่ยกหน่อย อันนี้อัน เออ
อ๋อ อันนี้น้ำทิพย์
ใช่ อันนี้คือน้ำทิพย์
น้ำอมฤต
น้ำอมฤตใช่เลย
ใช่ไหมน้ำอมฤตใช่ไหม
ใช่เลย เร็วๆค่อยจะแอลไม่ต้องส่องดากค่อยก็ได้ เดี๋ยวค่อยจะไปอาบน้ำก่อน
อันนี้คืออันนี้น้ำดื่ม
โอ้ย เออเออเออค่อยยังใส่เกงขาสั้นอยู่ อายเขา
ทำอีกมากพอดีกินนะ
พอดีกิน
เออไม่ได้ไง
ฮะ ลงหมด อ่ะแปลแก้วมาไอ้ลองน้ำทิพย์เขาสิเนี่ย นี่ว่างี้ก็ได้ดีๆ เอาให้กินกัน อืมอืมน้ำภูเขา
เบลละ
เดี๋ยวนะนี่ลองลองชิมมันลองชิม
หมดแล้ว อ่า ลองชิมเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะมัน
อืม
ปีกสีวงออกบ่ได้เลยเนาะ
อะไร ปีก
ปีก
แม่นพออะไรเบียร์
ปีกแล้วก็มีวงตรงหัว
โอ้ย จะจะเป็นเทวดาเลยบอก
อ่ามา
อ่ะ
นี่ อ่าลองชิมดู
ลองดู เอาไอ้ายลองชิมดูที่น้ำซุปไอ้ายชอบปวดหลังนี่เดที่เขาบอกว่าหายปวดหลังได้เด้
คิดไหนนะ แม่น แม่นอันนี้อ่ะ
อืม
อ่า คนนาแกมาเอาตั้งเยอะนะ แล้วก็คนต่างถิ่นมาตั้งเยอะ
อืมนึก
กินแล้วหายปวดหายปวดด้วย
โอ้
อืม
เอ๊ะ
จะได้ปวดหายปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกกระเดี่ยว
แม่น ลองกินเบิ่งกินแค่เดียวหายเลยอีหลิ
อืม
อธิษฐานก่อนกินได้ไอ้ท่องท่องนะโมสามจบก่อน
อธิษฐานก่อนเด้ อธิษฐานว่า เออ จะได้เมียใหม่ทั้งอีกสองคนเนาะส
โอ้
เออเนี่ย
าธุเนาะหาเมียใหม่แล้วนะโมสาม
นะโมนะโมสามจบ
ตั้งนะโมสามจบ
จบ
ต่อด้วยคาถา
ต่อด้วยคาถา
บูชาหลวงพ่อ
บูชาหลวงพ่อ
นิมนต์เหรียญ
จะมาจนขึ้นคอ
ขึ้นคอ
เออโอ้ย
สมเด็จพันล้าน
รวม ที่ข้อมือขวา
โอ้
ปัดเป่าความจน
ปัดเป่า
ให้ให้พ่อบันดล
ให้คนเมตตา
ลืม
เริ่มเริ่ม
เอา
เอาเอา
ไปเลยไอ้
แรงนะคะ
โอ้โหอ่ะอ่ะ
เอาจิ้มหน่อยๆคนนี้
คุณภาษีสวัสดีค่ะคุณป้อมสวัสดีนะคะ
เอาบินได้ป่ะเด้ใจเย็น
เป็น
เอายังเห
รสชาติ
เป็นเป็นเป็นไงรสชาติ
รอพี่
รสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นไง
แสดงว่าดีๆขอบินนะคะ
ฮะ
เป็นรสชาติเป็นไง
บินได้นะคะ
รสชาติเป็นไง เอาไอ้ายตั้งนะโมสามจบ
ต้องต้องกินแบบแช่เย็นอีกแซ่บ
อ่ะดูพี่เพชรตั้งนะโมอ่ะ
เอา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 
พี่เพชรขออะไรขอดังๆหน่อยอยากฟัง
ห้ามขอเมียใหม่เด้อ
ขอให้เจ็บปวดนะ
ขอเมียใหม่เด้อ
ขออะไรขอได้แต่ห้ามขอเมียใหม่ใช่ไหม
ขอเมียใหม่
รสชาติเป็นไง
เป็นไง
คือน้ำสางปะ
น้ำมันก็น้ำสางมันเท่าไหร่
คือน้ำสางมันเท่าอะเนาะ
อืม
แต่ว่าออกขึ้นน้ำแร่กับบ่
มันสมสม
ฮะ
คล้ายๆ
อ่ะมันสมๆมันปะ
ๆอ่า
มันส้มบ่
มันเปรี้ยว
อ่า
บ่
พี่พี่จะให้โกหกพี่ต้องชิม
ฮะ
มันมันมันเป็นน้ำแบบว่า มันพูดมาจากธรรมชาติเด้
พี่พี่เป็นอมตะไหมขอแก้ว
ฮะ ฮะ
รู้รู้
เทดิ
มาอาเทเทเทอ่า
เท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 
เทเทแล้วเนี่ยเอา
อ่ะเดี๋ยวดูดิ
พี่ทำเอามาล้างหน้าหน้าน่าจะใส่กิ๊กเลยเนี่ย
ค่อย
แม่น
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยใจนี่อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะคุณพี่นอนน้องเรียนมาแล้วค่ะ
อ่ะเธอ
อ่าอ่า
อ่ะค่อยจะท่องนะ
นี่
พี่นัททำไม
โมสามจบ
เออ
ขอ
พอ
ซี
เอาเต็มเลยเต็มเลย
มันเละเยอะ
กินเยอะๆ
กินเยอะ
เดี๋ยวเสียดาย
ไม่กินเอ้ยเอ้ยกิน
ปาก
มันต้องกินเต็มแก้ว
เยอะๆเออ
ๆอ่านะ
พี่
บ่ได้
คะ
เอาน้ำวันละ
เอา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 
บ่
วันละแปดแก้ว ดื่มน้ำอ่ะ
คุณค่ะ
เดี๋ยวฟังค่อยขอทีละข้อทีละข้อ
อืม
อ๋อที
ทีละ
เออ
ละข้อ
วันทีละวัน
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจบ่
อ๋อ
เดี๋ยวมันหมดถังนี่ไม่เอาตรงไหน
เอาไหมเดี๋ยวเอามาให้ไหม
เพราะว่าเพราะว่าที่ขอน่ะมันเป็นร้อยข้อ
เป่าใส่ทีเดียวเลยเพียง
เออ
อืม
เพียง
เออนะสา
เอาเอา
ธุ
ออนไลน์แล้วคนจะลืมเนี่ย
หายเจ็บหายปวดเขาว่าไปไปเอา
เออมันจำบ่ได้เด้อขอหลายหลาย
ขอให้ไขมันค่อยลดลง ขอให้ค่อยผอมลง
เออ เออเอา
โอ้ยมา
ลองชิมของรสชาติเป็นไง
ขอเลย
เป็นไง
มันบ่เปรี้ยวเด้เจ้ากินไงเปรี้ยว
เป็นเพราะน้ำ
แสดงว่าแสดงว่า
เพราะเพราะน้ำลายผมหรือเปล่า
บอสแสดงว่าเจ้าต้องคิดอะไรที่มันเปรี้ยวๆ
อืม
ปาก เพราะว่าเจ้าคิดว่าเจ้าจะมีเมียใหม่อีก มันก็เลยเปรี้ยวปากเด
อืม อ่ะพี่กินรสชาติเป็นไงเอามันเปรี้ยวนิดๆมันเปรี้ยวไม่เยอะ
นี่ตอบไม่ได้
เหมือน
มันไม่เปรี้ยว
แล้วนะคะ
เหรอ มันหวานไหม
ขอบคุณค่ะคุณรอค่ะ
มันหวาน
เหรอ
เออ
นะคะ
อ๋อ
มันหวาน
มันเป็น มันเป็นอยู่ที่ธาตุคนหรือเปล่า
เออคือหวานเนาะไปที่นี่
มันหวานเด้
เหรอ
เออ
มันอยู่ที่ธาตุคนหรือเปล่า
มันมันเหมือนน้ำแร่ไหม
บอกพี่นัทนะคะดื่มแล้วขอให้ลืมโค้ก
มันเหมือนน้ำแร่
กินน้ำนี่เลยไม่ต้องกินโค้กไอ้ทีนี้ถ้ามันหวานอ่ะ
อ่า
เออ
ถ้าลืมโค้กนี่หายอ้วนเลยนะ
อืม
เออ
มาได้
ใช่
เป็นไงรสชาติ
ฟิน
กินได้ไหม
โอเคได้นะ
พี่ลองลองต้องกรอกใส่ใส่แก้วน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นกิน
ใส่ขวด เออใส่ตู้เย็นกินแค่
อ่า
อ่า
พี่ต้องกินบ่อยๆพี่เผื่อพี่ลืมโค้ก
นั้นเอง ฮะ
โอ้พี่
ได้นะคะ
ฮะ
กว่าจะได้มาเนี่ย
บอ
คนไปเอาเยอะนะ
ยา ฮะ
คนไปเอาหมากหลายนี่
บอแล้วมันจะไม่หมดบ่อบ่อแล้วโฆษณาออกไปเนี่ย
ไม่พี่
มันออกมาใหม่
ฮะ
ออกข่าวพี่หลายช่อง
เหรอ
อ๋อ
ใช่ มันขึ้น
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาซิมดูเดี๋ยวมาซิมดู
ช่วงเดือนเมษา
โอ้ยอดบ่ได้ อะไรก็ต้องลอง
อ๋อถ้าออกข่าวเนาะต้อง
อ่ะลองลองลอง
โอ้
กินนะคะออก
ออกข่าวเขา
ยนะ
ข่าว
บอกว่าช่วงเดือนเมษานะ
โอ้ย เออ
อ่านะคะขอบคุณค่ะคุณสุ
โอ้โหคิวยาวพี่
คิวยาวเลยบอก
กี้สวัสดีค่ะคุณมารีขอบคุณ
ทั้งคืน
อะไร
จริงๆ
ค่ะนะคะ
ทั้งคืน
บางคนเขามาจาก
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
กรุงเทพ
แอล
กินแล้วทั้งคืน
แอลบอได้แล้วแอล
กินแล้วทั้งคืน
บอกว่า บางคนมาจากกรุงเทพไม่ได้
กินอะไรทั้งคืน
อ่า
เขาก็ต้องเอาเมื่อนั้นไหม
ต่อคิว ต่อคิว
อ๋อคุณโนเมเบอร์สวัสดีค่ะ
ใช่ นี่คือน้ำแร่
อืม
ป้าแอลกินอะไรเนี่ย
เอ้ยลองชิมมาเอารสชาติเป็นไงเอา
ปาดเอาให้หมดแก้วเด้อห้ามเททิ้งเด้อ
อ่า
นะโมตัสสะกูหาผัวฝรั่งได้คืนเนี่ยแหละ
อ่า
งานเนี่ยแหละ
แต่สมป่ะ
ได้ผัวฝรั่งเนี่ยคืนเนี่ยแหละนะเอา
ลองชิมบางไง
เอา
เนี่ยชิมเข้าไปแล้วนะครับ
เดทำ
ท่านเป็นมาเป็นน้ำกันอะไรเขาซื้อเมาเนี่ย
อืมจะเป็นเป็นกันได้
เป็นไง
บาเบียยังไม่กินเลย
กินแล้ว
อ๋อบาเบียกินแล้ว
เปรี้ยวนิดๆแต่ว่า
อ่ะทำไมเขากินเปรี้ยวกันวะค่อยกินบ่เปรี้ยววะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวนะ
ฮะ
ห้องเบียร์ก็ออกเปรี้ยวๆนิดๆเหมือนเหมือนน้ำสางอะไร
เออเปรี้ยวนิดๆเหมือนกัน
ฮะ
พี่พี่นัดหวานอยู่คนเดียว
แล้วทำไมค่อยกินหวานอยู่คนเดียวอ่ะ
เออพี่ ใช่ไหมลิ้น
พี่ยังไม่แปรงฟันอ่ะมั้ง
ลิ้นพี่ไม่รับรสชาติแล้ว
เออ
เอาค่อยบ่ใช่จะแค่เนาะโอ้
เอาไปชิมมันครับเนี่ยเอาเอาเอา
โว้ย เอาเอาเบียร์ชิม
เปรี้ยวนิดๆแต่ว่า แต่ว่าไม่มีกลิ่น
เอา
เออ
เอากินน้ำกันเอากินน้ำกันเป็นยังไงเป็นน้ำกันนี่แหละเอา
เออ การ
วะ
ไปยังกินน้ำกัน
ฮะ
ไม่มันคือน้ำแร่จริงๆไปก็เอาไปบ้านทั้งสองถังนะ
ขอบคุณค่ะพี่ยงนะคะ
อันนี้หายเอาใหม่
ยาวมากค่ะคุณย่าเนาะ
เออ
โอ้โห
ดื่มน้ำมันละแปดแก้ว
มันจักเป็กเนี่ยไอ้
หลายเป๊กเลยอะ
อ่า นี่แหละสุดยอด
นี่ครับทุกคน
ยอด
อีเดียกินของ
นี่ครับเอา
บังไง
โบเปรี้ยว
มา
เอาอย่างเปรี้ยวค่ะ
ขอให้ได้ลูกขอให้ได้ลูกขอให้ลูกไม่ดื้อไม่ซน
นี่มาเบียมาเบีย
มันคล้ายๆน้ำมะพร้าวนะ
เอา นะ
คำมีคำมีคำมีความหวานนะไม่เป็นเป็นน้ำมะพร้าวอะไรมัน
อ่า
เออมัน
จะออกเปรี้ยว
อ่า
จะหวานเนี่ย มันไม่เปรี้ยวเนี่ยถ้ากินเยอะมั้งมันถึงจะเปรี้ยวมั้งค่อยกิน
ไม่ไม่ไม่คำแรกเลยพี่
น่าจะ
ๆไม่ มันจะเปรี้ยวนิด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 
คำแรก เออเปรี้ยวนิดนิด
นิดนิดนะ
ๆไม่เปรี้ยวมากนะมัน
แต่พี่ไม่เปรี้ยวนี่มันแปลกนะ
มีมีกลิ่นอายแบบเปรี้ยว
เหรอแต่ค่อยบ่เปรี้ยวดิ
เออค่อยบอกเปรี้ยว
แต่ค่อยจะบูดแล้วเพราะค่อยยังไม่ได้อาบน้ำ
เนี่ย
เอาพี่ลองกินอีกเอาอีกหนึ่ง
บอ
ดูว่าเปรี้ยวเอาอ่ะแต่มันหวานอร่อยหวาน
เอาเองไหม
ฮะ
หวานอร่อย
เองไหม
บอค่อยขอครั้งเดียวพอแล้ว เดี๋ยวค่อยกินข้าวไม่ได้
ถือว่าอร่อยไหม
อย่ามาตัดกำลังค่อยค่อยกำลังจะกินข้าวอยู่
โอเคโอเคเอาตอนนี้ทุกคนก็กินหมดแล้วนะครับ
นะ
<laughs> จะเป็นอะไรก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามก่อนมาทำไมมาวันเดียวเนี่ยมาเพื่อ
วันนี้กับพรุ่งนี้เลยสองวันเลย
หรอวันนี้กับพรุ่งนี้
ใช่กับพรุ่งนี้ตอนเย็น
อ๋อ อ๋อกับพรุ่งนี้ตอนเย็น อ๋อโอเคโอเค
ก็มาไหมเบียร์ก็จะมา
อ่ะไป ไปกินข้าวบอ
ครับผม
ทานแล้วทานแล้วพี่ทานแล้ว
อันนี้ครับป่ะ
โอเค
เบียร์ก็จะมาติดตั้ง
ไอสิ่งที่เจ้าอยากกินนะเดนะ
อ่าคุณได้เจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้นะ